กิจกรรมการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับคาราวานนักท่องเที่ยวจากจีนกว่า หนึ่งร้อย คันครับข้ามด่านพรมแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ทั่วไทยครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยสปปลาวข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่ด่านพรมแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายชูวิทย์สิริเวชกุลผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกทททนำคณะให้การต้อนรับคาราวานรถยนต์ของนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนประมาณหนึ่งร้อยคันนะครับมีนักท่องเที่ยวรวมกว่าสามร้อยคนโดยการต้อนรับมีทั้งการจัดแสดงกองสะบัดชัยมอบพวงมาลัยดอกไม้และของที่ระลึกนะครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนเป็นอย่างมากโดยคาราวานนักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยเดินทางผ่านถนน อาร์ สาม เอ จากมณฑลยูนานประเทศจีนตามกิจกรรม สองพันยี่สิบสี่ Amazing Thailand สงกรานต์ Festival หนึ่งร้อย Vehicle Safe Driving Event ครับ
ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมนักท่องเที่ยวแบบคาราวานท่องเที่ยวจากประเทศจีนให้เข้าสู่ประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของททท.สำนักงานคุนหมิงมณฑลยูนนานโดยได้ร่วมกับบริษัทนำเที่ยวพันธมิตรจำนวน หก บริษัทเสนอขายแพ็กเกจที่น่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนให้เดินทางเข้ามาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ซึ่งคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยประมาณ เจ็ดล้านสามแสนคน